ภาวะหงุดหงิดไม่ทราบสาเหตุนะคะของผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะนะคะอาจจะมีสาเหตุมาจากสิ่งเหล่านี้นะคะคือหนึ่งนะคะแอบอยากบรรลุธรรมเนาะแต่ไอตัวเนี้ยนะคะถ้าเกิดใครปฏิบัติจะรู้เลยว่าหงุดหงิดไปหงุดหงิดมาทำไมมันพาลจังเลยนะแล้วก็อยากจะแบบ ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติใหญ่เลยเหมือนกับมันอยากได้อะไรสักอย่างอ๋อนะคะไปไปมามา แบบสืบสืบตัวเองอะนะคะสืบตัวเองค้นใจตัวเองไปมาอ๋ออยากบรรลุธรรมนี่เองนะคะมันเลยหงุดหงิดเพราะมันไม่ได้ดั่งใจสักทีนะคะมันไม่ได้สภาวะธรรมที่ไปเคยฟังครูบาอาจารย์มาสักทีหรือว่าอาจจะเป็นสภาวะธรรมที่เราเคยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันตามหาอยู่นะคะแล้วก็แบบมันอาจจะปฏิบัติธรรมมาแบบต่อเนื่องสะสมทุกวันทุกวันทุกวันนะคะแล้วมันก็ตุยตุยมาเรื่อยๆนั่นแหละจะมารู้ตัวอีกทีนึงเหมือนกับหงุดหงิดไปหมดทุกอย่างละนะคะนั่นแหละเพราะว่ามันมีความอยากประเภทเนี้ยเกิดขึ้นในใจนะคะและประการที่สองนะคะเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วบางทีจิตมันละเอียดขึ้นนะคะพวกมี sixth sense ทั้งหลายบางที แล้วไปแบบสัมผัสรับรู้โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ตัวนะแต่จิตมันไวไงมันไปรับรู้พลังงานลบต่างๆพลังงานลบของคนอื่นนะคะหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือแบบสถานการณ์หรือว่า อ่ารวมไปถึงคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคะมันอาจจะไปหยิบจับมาโดยที่แบบมันมันเร็วอ่ะมันเลยไปเอามานะคะพอรู้ตัวอีกทีนึงโหหงุดหงิดไม่หงุดหงิดฝันร้ายหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะมันไปรับเข้ามาตรงเนี้ยการรับเข้ามามันก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมทางจิตใจนะคะกรรมมันส่งผลทางจิตถ้าเรามีวิบากกรรมด้านนี้มันก็เนาะเผลอไปรับมานะคะเรียกได้ว่ามันเป็นจิตไวชนิดที่ เรายังควบคุมมันไม่ค่อยได้อะนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะมันเป็นธรรมชาติของจิตจิตมันแบบแสไปรับอารมณ์ต่างๆนานามาอยู่แล้วนี่คือธรรมชาติของจิตเราก็อ่ะรู้ตัวละรู้ตัวละอ่ะถ้ายังดูหรือว่าแบบสืบไปมาไม่ไม่ไหวหาคำตอบไม่เจอ ไม่ต้องไปนั่งหานะคะไม่ต้องไปนั่งหาไปทำอย่างอื่นเลยไปทำงานบ้านไปกวาดไปถูไม่ต้องมานั่งเพ่งเรื่องการปฏิบัติธรรมนะคะ ไปทำอย่างอื่นเลยนะคะไปทำอย่างอื่นให้ใจมันออกจากการค้นหาคำตอบตรงเนี้ยไปให้ได้นะคะยิ่งค้นหาคำตอบบางทีแล้วเหมือนกับยิ่งยึดติดอะนะคะยิ่งยิ่งเหมือนกับให้ค่าให้ความสำคัญนะคะตัวตนแห่งความอยากได้คำตอบตัวตนแห่งความอยากที่จะออกจากสิ่งสิ่งเนี้ยมันกลายเป็นตัวตนมากขึ้นนะคะแต่มันไม่ได้สร้างเหตุที่ถูกที่จะออกจากความยึดติดแห่งคำถามและความสงสัยและสภาพอารมณ์ที่หงุดหงิดตรงนี้เนาะดังนั้นไปทำอย่างอื่นเลยนะคะไม่ต้องสนใจมันละช่างมันนะคะช่างมัน ไปเดินเล่นไปอะไรต่างๆนานาก็ได้ถูบ้านกวาดบ้านล้างจานอะไรก็ได้นะคะออกกำลังกายไปกระโดดตบอะไรก็ได้นะคะเนี่ยแหละ อ่านะคะเนี่ยคือเป็นสาเหตุต่างๆนะคะในความหงุดหงิดไม่ทราบสาเหตุนะคะดังนั้นเราก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้อันนี้ก็ พี่มิ้นก็ปฏิบัติอะนะคะก็ประมาณเนี้ยทรงเนี้ยเหมือนกันนะคะปฏิบัติยาก <laughs> เครื่องรบกวนเยอะนะคะไม่เป็นไรนะ มันทำมาแล้วอะนะคะเกิดมาแล้วสร้างกิเลสมาแล้ว ทำไงต่อได้นะคะก้มหน้าก้มตาปฏิบัติไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ เอาแบบเป็นแต่ละขณะแต่ละขณะไปปฏิบัติอยู่ก็บุญละนะคะไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไปอยากได้ยงได้ยาอะไรมากมายเอาแค่ให้มันรอดไปเป็นขณะขณะก็พอละนะคะสู้ๆกันค่ะ